ชีวิตในวงการบันเทิงแสดงออกทางการเมืองได้มากแค่ไหน เอาจริงๆตัวอย่างน่าจะมีให้เห็นเยอะอยู่นะคะสำหรับคนที่ออกมา call out ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง อย่างที่บอกทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน ในฐานะที่เป็นคนที่แสดงออกและมีราคาที่ต้องจ่ายมาแล้ว เรารู้สึกว่า ก็ถ้าถ้าไม่พูดมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันนะ เออ เพียงแต่ว่าราคานั้นมันไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวอะ อย่างที่หมิวบอกไป มันเกิดขึ้นกับ สังคมทั้งสังคมนะเว้ยที่มันต้องเดินหน้า แต่มันเดินไม่ได้อะถามว่าในหลักการของประเทศเสรีประชาธิปไตยแล้วทุกคนมันควรที่จะต้องมีสิทธิและเสรีภาพที่จะพูดที่จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าในเรื่องของความเข้าใจหรือว่านิยามของหลายๆคนที่นิยามคำว่าดาราซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะว่าควรที่จะต้องทำตัวไม่ชี้นำไปในทางใดทางหนึ่งถ้าเราไปมองใน วงการฮอลลีวูดอย่างเงี้ย ดาราหลายๆคนสามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเอ่อการทำงานของรัฐบาลได้หรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นส่วนตัวคนที่เลือกที่จะเสพผลงานเขาก็เลือกที่จะเสพแค่ผลงานไม่ได้เลือกที่จะเสพตัวตน หรือว่าความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติของเขาก็มีเช่นเดียวกันแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มิวรู้สึกว่ายังมีกลุ่มคนอีกหลายๆกลุ่มที่ยังไม่แยกระหว่างเรื่องของการทำงานเป็นศิลปินเป็นนักแสดงว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นมันก็ยังจะมีเส้นบางๆที่มันยังเชื่อมโยงอยู่กับคำว่าบุคคลสาธารณะแล้วก็การวางตัวให้อยู่ในจุดที่มันเหมาะสม หมิวว่าหลายๆคนสนใจเรื่องการเมืองหมิวว่าในช่วงระยะเวลาประมาณ แปดปีให้หลังมาเนี่ยหมิวรู้สึกว่าคนเริ่มหันมาสนใจการเมืองเยอะขึ้น เอาอย่างน้อยๆเลย สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราได้สัมผัสถึงความไม่เปลี่ยนแปลงถึงความไม่พัฒนาหรือว่าอะไรที่มันค่อนข้างถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆหลายๆคนเริ่มเห็นแล้วว่ามันเกิดผลกระทบอะไรบ้างกับการใช้ชีวิตมันมีการ สะกิดให้หันกลับไปมองอยู่แล้วแต่ว่า ออกมาในแง่ของการที่จะเป็น Public มากน้อยขนาดไหนนั่นก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเพราะว่าตอนนี้ทุกคนสามารถเป็นบุคคลสาธารณะได้หมดเพราะว่าทุกคนมีโซเชียลมีเดียเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็เลือกได้ว่าคุณอยากจะแสดงความคิดเห็นในที่ปิดของคุณในการคุยกับเพื่อนในกลุ่มหรือจะออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียเพื่อให้มันออกมาเป็นสาธารณะแล้วก็เป็นหนึ่งเสียงที่ช่วยออกมาพูดได้ทุกคนเลือกได้หมดอืม ความเห็นส่วนตัวหมิวรู้สึกว่ามันคือกระแสสังคมมันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ตรงนั้นมองว่ามันเป็นครรลองที่มันถูกต้อง กระแสน้ำมันพัดไปทางนั้นหมิวก็เชื่อนะว่าจากข้อมูลที่เราได้รับรู้มาในตอนนั้นเอ่อสิ่งที่เรามีอยู่ในหัวในตอนนั้นหมิวเชื่อว่าตอนนั้นทุกคนน่าจะมีข้อมูลเชื่อว่าเขามีข้อมูลที่มันเยอะมากพอตัวหมิวเองก็เช่นเดียวกันตอนนั้นหมิวก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันอืมแล้วหมิวเชื่อว่าทุกคนมี mindset เหมือนกันคือ เรารักประเทศเราเราไม่อยากให้มีอะไรมาทำร้ายประเทศเรา อืมแล้วตอนนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราอยู่ในหัวสิ่งที่เรามีในหัวสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยมันเวทมากพอที่เราจะออกมาแสดงออกแล้วหมิวเชื่อว่าตอนนั้น หลายๆคนที่ออกมาตอนนี้ก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าข้อมูลที่เราได้รับมามันอาจจะเปลี่ยนไปอืมอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็มันอาจจะยัง เข้าถึงคนไม่มากพอเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ค่อนข้างมั่นใจในสิ่งที่เราได้รับมาแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วเหมือนกันว่าเรา เวทแล้วว่าเราอยากจะออกมาด้วย mindset เดียวกันเลยว่าเราไม่อยากให้ประเทศมันพังไปมากกว่านี้อีกแล้วเพียงแต่ว่า กระแสน้ำมันยังไม่แรงเท่ากับครั้งที่แล้วเท่านั้นเองค่ะ
มันดูเหมือนว่าจริง ๆ แล้ว คนในวงการบันเทิงหากคุณแสดงความเห็นทางการเมือง ไปในอุดมการณ์เชิงอนุรักษ์นิยม มันดูเหมือนจะยอมรับได้และแบบว่าไม่มีความผิดไม่โดนต่อต้านอะไรทำไมมันดูเป็นเช่นนั้น
หมิวว่าสังคมเราเกิดมากับการยึดโยงเรื่องของวัฒนธรรมระบบชนชั้นศักดินาความจงรักภักดีเอ่อแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมองคนไม่เท่ากันทุกคนนะคะหมิวว่ามันคือมันเป็นรากฐานที่มันฝังรากลึกมานานแล้วระบบที่เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าทำตัวให้เด่นเกินใครหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหมมันเปลี่ยนได้ค่ะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็เป็นไปในวิธีการที่มันเหมาะสมกับบรรทัดฐานหรือนอมของสังคมนั้นๆซึ่งถามว่าการที่ออกมาแสดงออกในเรื่องของความเป็นอนุรักษ์นิยมบอกแบบนี้ว่าคำว่าอนุรักษ์นิยมกับชาตินิยมเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเกี่ยวพันกันนิดนึง เขาก็จะมี mindset ที่ว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์เอ่อในน้ำมีปลาในนามีข้าวคนยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ชีวิตดูดีแบบเอ่อ ทุกอย่างสะดวกสบายไปหมดอะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาว่าอันเนี้ย เราเห็นด้วย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามองลึกลงไปกว่านั้นนะมันมีระบอบอะไรที่มันทำให้คนที่ เขาอยู่ในประเทศเนี้ยมันยังไม่ได้เป็นบ้านที่น่าอยู่สำหรับเขาอะหมิวไม่กล้าบอกว่ามันเป็นความคิดที่มันเป็นหัวก้าวหน้าหรือแนวสมัยใหม่หมิวว่ามันเป็นความคิดที่มันแตกต่างจากระบบเก่าๆที่เรายึดโยงไว้มากกว่าอืมที่มันไม่ใช่ว่าแบบฉันจะต้อง ดำเนินชีวิตแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะว่าบรรพบุรุษฉันทำมาอืมเราเชื่อว่าประเทศเรามันเปลี่ยนได้ มันไปในทางที่ดีกว่านี้ได้เออแล้วก็แค่รู้สึกว่า ฉันแค่ออกมา เรียกร้องว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีกว่านี้ได้ ทำไมต้องมี ราคาที่ต้องจ่าย แต่คนที่ยึดโยงกับการกระทำแบบเก่าแบบเก่าแบบเก่ามามิวรู้สึกว่ามันเหมือนกับ การอ่านหนังสือเล่มเดิมๆอะดูหนังเรื่องเดิมๆสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่มีอะไรที่มัน ที่มันต่อยอดออกมาเพียงแต่ว่ามันคือ safe zone เท่านั้นเองอืมมันคือ safe zone มันมีไม่กี่คนหรอกที่กล้าสไลด์หน้าออกมาจาก safe zone แต่ถามว่าถ้ามันทำออกมาแล้วอะแล้วมันเปลี่ยนได้อะ มันก็ดีอะอืม ถ้าเป็นภาพโดยรวมอะค่ะภาพโดยรวมในในสังคมเราก็น่าจะได้เห็นกันอยู่ว่ามีศิลปินมีนักแสดงหลายๆคนที่เริ่มออกมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเริ่มออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจสังคมต่างๆในบ้านเมืองในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้นซึ่งหมิวว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่า สมัยก่อนอะ จะไม่มีใครกล้าพูดเลยแต่ว่าสมัยนี้หมิวรู้สึกว่าศิลปินดารามีความเป็นตัวเองเยอะขึ้น มีความเคารพในตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็เคารพในความคิดในทัศนคติในการวิพากษ์วิจารณ์ของตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่าเสียงของตัวเองอ่ะ มีประโยชน์อืม จำได้เอาจริงๆอ่ะถ้ายกในกรณีตัวอย่างของหมิวหมิวว่าหมิวค่อนข้างทำให้เห็นแล้ว ว่า เรารู้สึกว่าเสียงเรามีคุณค่า เรารู้สึกว่าเสียงเรามีประโยชน์มากพอที่จะทำอะไรบางอย่าง ให้กับ สังคมให้กับใครหมิววิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแบบ เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งก่อนปีห้าเจ็ดอีกนะอืมอย่างที่บอกไปว่าเรามี mindset ว่าเรามีข้อมูลตรงนี้เรามีสิ่งที่เราได้รับรู้มาเราไม่อยากให้ประเทศไทยมันพังแค่นั้นเอง เวลาทุกคนมาถามอยู่ว่าเออทำไมถึงต้องออกมาพูดเรื่องนี้บอกว่าเบาๆลงบ้างก็ได้หรือว่าแบบ ถ้าเลือกได้ก็ไม่ต้องพูดหรอกอะไรอย่างเงี้ยอืมหมิวก็จะบอกทุกครั้งเลยนะคะทุกครั้งด้วย ด้วยประโยคเนี้ยหมิวจะให้สัมภาษณ์ด้วยประโยคนี้ทุกครั้งว่ามึงมีลูกใช่ไหม มึงมีลูกกูไม่ได้มีลูกเนี่ยกูมีหลาน มึงอยากให้ลูกมึงโตขึ้นมา เป็นวัยรุ่นที่มันเจ็บปวดอย่างที่มึงเคยเป็นเหรอ สถานการณ์บ้านเมืองตอนเนี้ยอืมอยากให้ลูกโตมาแบบในสังคมแบบนั้นเหรอหมิวพูดกับเพื่อนอะหมิวบอกทุกครั้งเลยว่าทุกวันเนี้ยที่กูออกมาพูดนะกูไม่ได้พูดให้ตัวกูเองเลย กูจะตายวันไหนก็ไม่รู้อืม หมิวใช้ชีวิตเนี้ยหมิวบอกทุกคนหมิวพร้อมตายหมิวพร้อมตายได้ตลอดอยู่แล้วบอกกูจะตายวันไหนไม่รู้ตอนก่อนกูตายกูจะเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ถ้ากูไม่ออกมาพูดตอนเนี้ย ลูกมึงอะ โตไปไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแน่ๆกูไม่มีเงินหรอกที่จะแบบ ส่งลูกกูหรือหลานกูไปเรียนต่างประเทศณวันนั้นกูอาจจะไม่มีแรงแล้วก็ได้แต่สิ่งที่กูทำได้คือกูเปลี่ยนบ้านเนี้ยให้น่าอยู่ให้ลูกกูให้หลานกู ถึงกูตายไปวันหนึ่งอะกูก็ขอฝากอะไรให้หลานหน่อย วันเนี้ยกูนั่งมองเนี่ยเด็กที่มันมีรอยยิ้มที่มันสดใสตรงเนี้ย เขาคือมันคือรอยยิ้มที่บริสุทธิ์มากเลยอะ แล้วหมิวจะเจ็บปวดมากถ้าวันหนึ่ง รอยยิ้มนั้นมันหายไปในการที่เขาต้องโตมากับระบอบอะไรที่มันกดทับเขาก็ไม่รู้อะ เขาไม่ได้เป็นตัวเขาเองเขาไม่ได้เดินทางตามความฝันของเขาอะแบบที่เราเคยเป็นอะเราเราเจ็บปวดมาแล้วเราเคยเป็นวัยรุ่นที่มันเจ็บปวดแบบนั้นมาแล้วอะอืม ถ้าวันเนี้ย ถ้ากูทำอะไรให้ลูกกูได้ทำอะไรให้หลานกูได้ขอกูทำเถอะ ถึงแม้ว่าแบบ โอเค งานมันจะหายไปการใช้ชีวิตมันจะ มันจะยากขึ้นแต่ถามว่าแล้วไงอ่ะก็มึงเกิดมาชีวิตเดียวอ่ะมึงใช้ไปก่อนเถอะ มันไม่น่าจะลำบากกว่านี้แล้วแหละมันจะต้องมีทางของมันแหละอืมแล้วหมิวเชื่อว่าสิ่งที่หมิวทำมันคือเจตนาดีอ่ะเราไม่ได้ไปทำร้ายใครนะเว้ยที่มันออกมาทุกวันนี้เราไม่เคยไปทำร้ายใครเลยเราออกมาพูดในแง่ของเรื่องของความเป็นจริงในแง่ของข้อเท็จจริงเราไม่ได้ไปยกลมยกฟ้ามาด่าเราไม่ได้ไปสร้างเรื่องขึ้นมาด่าใครเราแค่พูดเรื่องจริงแล้ว ปัญหาเนี้ยถ้ามันถูกแก้ได้อะ มันไม่มีใครเสียประโยชน์เลยอะมันมีแต่คนได้อะเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่พูดอะ เออถามตัวเองแค่นั้นเองว่าทำไมเราถึงไม่พูดหมิวถามว่าทุกวันนี้ถ้าย้อนกลับไปสองปีที่แล้วหมิวจะทำแบบนั้นไหม หมิวก็ยังตอบตัวเองว่าทำเพราะว่าไม่งั้นในทุกวันนี้ หมิวจะไม่สามารถมองหน้าตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่าเออขอบคุณนะขอบคุณตัวเองอะที่มึงยังตื่นมามีชีวิตอยู่อะ อืม
โอเคครับ เราจะมูฟไปเรื่องอุตสาหกรรมบันเทิงไทยบ้าง
โอเค
เขาว่ากันว่าเขาว่ากันว่า
เขาว่า
ในกองถ่ายนะครับ มันเป็นเหมือนการจำลองระบบชนชั้นวรรณะดีๆอย่างหนึ่งนี่เองจริงไหมครับ
ต้องบอกก่อนว่าหมิวเนี่ยทำงานอยู่ในองค์กรที่ไม่ได้ไปทุกภาคส่วนขนาดนั้น คือบางคนที่เป็นนักแสดงอิสระที่ไม่ได้มีสังกัดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะได้ทำงานกับหลายๆหลายๆช่องหลายๆองค์กรหลายๆผู้จัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่างหมิวอย่างเงี้ยเป็นนักแสดงในสังกัดตอนนั้นที่เซ็นสัญญา เพราะฉะนั้นเราไม่กล้าฟันธงทั้งหมดว่า อุ้ยกองถ่ายเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาถามว่ามันก็คือจะเรียกว่าใช่ก็ได้มันก็คือ stimulator อย่างนั้นแหละ เพราะว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่า คำว่านักแสดงก็จะมีพื้นที่ของเขาหนึ่ง ทีมงานอื่นๆก็จะมีพื้นที่ของเขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมีพื้นที่อันนี้ดีกว่ามันมีพื้นที่ของของแต่ละส่วนของแต่ละงานที่มันไม่เหมือนกัน อืม แต่ทีนี้เนี่ย เรื่องของการ treat พนักงานในแต่ละแผนก อันนี้มันก็เป็น วัฒนธรรมของแต่ละองค์กรเหมือนกันหมิวว่ามันไม่เกี่ยวกับ กองถ่าย ออฟฟิศก็มีหมิวว่านะระบบข้าราชการก็มีไม่ว่าจะที่ไหนอ่ะมันก็หมิวว่ามันก็มีแบบนี้แหละอืมขึ้นอยู่กับว่า head ของ head ของเขาอ่ะมีวิสัยทัศน์ยังไงหรือว่ามีวิธี run ยังไงหมิวรู้สึกว่า ถ้า หัวหน้าองค์กรอ่ะมี mindset ที่มองว่าทุกคนเท่ากันอ่ะเวลาทำงานทุกคนก็จะเท่ากันหมดไม่มีแบ่งว่าอันนี้ผู้กำกับอันนี้นักแสดงอันนี้เอ่อเป็นเสื้อผ้าอันนี้เป็นเด็กสวัสดิการไม่มีทุกคนเท่ากันหมดแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอ วัฒนธรรมองค์กรที่ อุ้ยอันนี้ตัวประกอบต้องแยกไปอยู่ตรงนี้นะห้ามมีปากมีเสียงหรือแบบเด็กไฟต้องแบบเดินแบบตัวรีบๆเด็กยกของอะไรเงี้ย มันก็มันก็มีค่ะแต่หมิวรู้สึกว่าในแต่ละคนน่ะเขาก็มีการให้เกียรติคนในกองอ่ะ อยู่แล้วอ่ะมันมันขึ้นอยู่กับเรื่องของ ปัจเจกบุคคลมากกว่าเออเพราะเรารู้สึกว่า เราเคยเจอคนที่ไม่ให้เกียรติคนอื่น ก็ก็เจอมาแล้วอืมแล้วเราก็เห็นว่าเส้นทางชีวิตเขาเป็นยังไง เราเจอคนที่ทำงานพี่นักแสดงที่น่ารักมากให้เกียรติทุกคนในกองเราก็เห็นว่าเขามีงานมาเรื่อยๆยังไงระบบอะมันมีแต่ว่าเรื่องของการปฏิบัติตัวเองอะมันก็มีเช่นเดียวกัน มันจะมีอย่างนี้ มันจะมีนักแสดงที่เป็นนักแสดงหลักกับนักแสดงสมทบที่เราเรียกกันว่าตัวประกอบตัวประกอบเนี่ยนะคะ มันมีการ treat คนละแบบจริง เพราะว่าหนึ่งคือนักแสดงที่เป็นนักแสดงหลักเนี่ย มันจะสนิทสนมกับคนในกองอยู่แล้วถูกไหมเพราะเขาเข้ามาทำงานกันทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่านักแสดงสมทบเขาก็จะไม่ได้มีความสนิทสนมขนาดนั้น เพราะว่าเขามาเป็น job by job ซึ่งหมิวก็กล้าบอกนะว่า กองละครบางกองดูแลนักแสดงสมทบดีมากมีห้องให้มีพื้นที่ให้อยู่ มีการจัดการคนที่ดี เรียกมาเข้าฉากเข้าฉากเสร็จปุ๊บอ่ะฉากอันนี้ไม่ต้องมีกลับไปที่เดิม คือวิธีการทำงานเป็นมืออาชีพ อืม แต่ก็อาจจะมีบ้างบางองค์กร บางกองที่ เรียกมากอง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 ไว้อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่หมิวบอกมันคือมันขึ้นอยู่ระบบการจัดการอะถ้าคน เป็นมืออาชีพอะเขาก็จะทำงานกันได้อย่างมืออาชีพ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เป็นมืออาชีพ เขาก็จะมีวิธีการทำงานอย่างคนไม่มืออาชีพ มันมันวัดได้เลยนะว่า คุณมีความสามารถมากน้อยแค่ไหนอะในการที่จะรันกองวันนั้นอะให้มันราบรื่นไปให้ได้มากที่สุดแล้ว ทุกคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการทำงานอะนักแสดงหลักไม่มีปัญหา นักแสดงสมทบไม่มีปัญหา นั่นคือแสดงว่าวันนั้นโปรดิวเซอร์ประสานงานทีมงานมีความสามารถ นี่คือคนที่คุณควรจะต้องทำงานด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นอุ๊ยมีปัญหานักแสดงนั่นนู่นนี่ หรือแบบเอ็กซ์ต้าเล่นไม่ได้ ผู้กำกับแบบโอ้ตายแล้ววีนมีปัญหา นั่นก็คือคนที่ทำงานตรงนั้นน่ะ ต้องถามตัวเองแล้วว่า คุณมีความสามารถในการจัดการได้ตรงนี้ดีพอหรือยังอืม
คุณภาพชีวิตของคนกองไทยครับ ทั้งในแง่ของคนทำงานในฐานะแสดงและทั้งในแง่ที่เห็นมาคนเบื้องหลังเนี่ยพี่ช่างไฟอะไรเงี้ย คุณภาพชีวิตมันมันเป็นยังไงครับ
<laughs> ยากจัง ย้อนกลับที่เรื่องเดิมเลยค่ะ เรื่องของการจัดสรรงบประมาณและการทำงาน คนที่ทำงานทางด้านตรงเนี้ย คนที่ทำงานในแผนกเนี้ยเขามีความสามารถในการจัดสรรหรือมีความสามารถในการที่จะดูแลทุกๆคน ให้ดีพอหรือยัง มันก็มีบางกองที่ ทุกอย่างดีมากเลย มีของว่างให้ มีแบบอาหารเออเหินคือแบบดูแลดีทุกอย่าง ทุกคนและทุกคนเท่ากันหมด ไม่มีว่าแบบเป็นเด็กไฟห้ามกินน้ำแดงนะ ห้ามกินกาแฟนะ ไม่มี กินได้หมด ขอได้หมด หรือบางกองก็ มีถึงขนาดที่กระทั่งแบบ โอ๊ย ต้องขอให้แม่ทำกับข้าวมาให้เองอะเออ เพราะแบบอันนี้ขอกินไม่ได้จริงๆแบบหนูขอกินไข่เจียวได้ไหมคะ ไม่มีไข่เจียว <laughs> อย่างเงี้ย เออ แบบไม่มี ไม่มีไข่ให้ จนต้องซื้อไข่มาให้อะไรอย่างเงี้ย เออ บาง บาง บางกองก็มีแบบนี้ก็มี เรื่องของสวัสดิการ ความเป็นอยู่ เราก็เคยเห็นนะ เราเคยเห็นบางทีที่ถ่ายละครแล้วมันจะต้อง มันจะมีบางคิวที่เขาเรียกว่าปิด location นะคะ ปิด location คือเราต้องเก็บ ให้หมดภายในวันนั้นเพื่อที่จะไม่มาถ่ายที่นี่อีกแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีคิวกองมันจะเลิกสี่ทุ่มใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดบางทีปิดโลเนี่ย มันอาจจะลากยาวต่อไปถึงแบบตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า อะไรเงี้ยเลยอ่ะ ก็จะเห็น คนที่ทำงานหนักที่สุดก็คือเนี่ยแหละค่ะ พวกแบบเด็กกล้อง เด็กไฟ เอ่อ หรือ หรือ prop หรืออะไรอย่างเงี้ย ที่คือแบบเขามีเวลาพักแค่ตอนที่นักแสดงทำการแสดงอะ <laughs> นอกนั้นคือต้องวิ่ง ต้องแบบมานั่งจัดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราเห็นแล้วเราก็ ก็รู้สึกว่า เออ มันก็เป็นงานที่หนักเหมือนกันนะ อืม เป็นงานที่หนักมาก สิ่งที่เราทำได้นะ คือ ทำให้เขาเสียเวลาน้อยที่สุด เราเล่นของเราให้ผ่านเราทำหน้าที่ในซีนนั้นของเราให้ดี ไม่ต้องเสียไม่ต้อง cut ไม่ต้อง take ไม่ต้องเอาใหม่ หมิวจะหมิวจะคิดอย่างนี้ตลอดเลยว่าเราจะทำให้เขาเสียเวลาน้อยที่สุดเพื่อที่จะ ให้มันอยู่ในกรอบเกณฑ์เวลาที่มันกำหนดไม่ให้มันลากยาวไปมากกว่านั้นนะเพื่อที่เขาจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปใช้ในฉากอื่นๆต่อไปแล้วเขาจะได้พักไวขึ้นตอนช่วงพักกองเขาจะได้มีเวลาพักมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เราทำได้
งั้นงั้นอย่างนี้ครับเราจะสื่อสารยังไงให้คนที่เป็นเจ้าของเงิน นายทุนเนี่ยเห็นความสำคัญของการที่ ถ้าคิวมันไม่เดือดขนาดนี้อะไรเงี้ยคุณภาพชีวิตหรือเห็นความสำคัญของการที่คุณภาพชีวิตของพนักงานของคุณมันจะแบบดีขึ้นเงี้ยเราจะสื่อสารยังไงครับ
อืม สมัยก่อนยังมีละครถ่ายไปออนไปอยู่เลยอะ เราก็พูดไม่ได้เหมือนกัน เออสมัยก่อนเรายังแบบ เรายังถ่ายไปออนไปอยู่เลยเพราะฉะนั้น มันคือ ความมีมนุษยธรรมของคนที่เป็นผู้บริหารน่ะ เออว่าเขามองเขามองพนักงานเป็นเป็นพนักงานที่ช่วยกันพาองค์กรเขาพาเรือลำนี้ไปด้วยกันหมดหรือเปล่าอะถ้าเขามองว่าทุกคนคือฝีพายที่จะพาเรือลำนี้ไปด้วยกันให้หมดเท่ากันทุกคนน่ะเขาก็จะให้ความสำคัญน่ะเออแต่ถ้าเกิดว่าเขามองว่าพวกนี้เป็นแค่คนที่ทำให้เขาบังคับพังงาเรือให้มันไปถึงที่ได้ เขาก็จะให้การดูแลอีกแบบนึงเหมือนกันนะเออมันมันคือมันคือจริยธรรมของคนที่เป็นเป็นผู้ปกครองอ่ะ เออเราก็ไม่สามารถที่จะไปไปขีดเส้นให้เขาได้เหมือนกันเพราะว่า มันต่างคนต่างก็ต่างความคิดกันนะเนาะอืม คือชีวิตหมิวอะแทบจะไม่ได้วางแผนเลยว่าฉันต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหมิวค่อนข้างปล่อยชิลมันยังไม่เชิงอิ่มตัวหรอกค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้ก้าวหน้าหรือถอยหลังไปมากกว่านั้นแล้วอะไรเงี้ยอืมแล้วชีวิตมันก็คงรู้สึกว่าเออไหนลองเบนเข็มหน่อยสิตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสร้างความสุขให้กับคนได้อีกแบบนึงเช่นเดียวกันนั่นคือนั่นคือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือว่าสร้างสังคมที่มันดีให้เขาขึ้นได้มันเป็นการทำเพื่อคนอื่นอีกแบบนึงเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตให้ ให้คนอื่นอ่ะอืมเราเห็นเวลาเราเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วเรามีความสุขอ่ะมันมันก็คือเวของเราอีกแบบนึงป่าวะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า ในวันเนี้ยมันมีโอกาส มันมีโอกาสที่เราเคยออกมาเรียกร้องแล้วเราเคยออกมา call out บางอย่างแล้วมันเคยเกิดขึ้นได้จริงอย่างเช่นตอนนั้นช่วงโควิดที่เราออกไปกับหมอของขวัญหมอทศพรในการที่ไปไปถามเรื่องวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์อย่างเงี้ยแล้วมีอยู่วันนึงมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาเดินเข้ามาแล้วบอกว่าครอบครัวเขาอ่ะเป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วเขาได้ไฟเซอร์จากการที่ วันนั้นที่คุณหมอหมอทศพรหมิวหมอของขวัญได้เข้าไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วไปติดตามเรื่องนี้ให้อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราดีใจมากในสิ่งที่เราทำมันเห็นผล มันมันเกิดขึ้นได้จริงอะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่า งั้นเรายังไม่หมดหวังกับประเทศนี้แล้วกัน อืมลองหน่อยดิลองสักตั้งดิ อะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้คือบอกตามตรงเราหมดหวัง เราหมดไฟมากว่าแบบประเทศนี้มันดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้หรอกพอแล้ว ก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปใช้ชีวิตของมึงต่อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันมีสิ่งมาสะกิดมันมีคนเริ่มจุดเทียนขึ้นมามันเริ่มมีคนส่งเสียงออกมาแล้วมันเรารู้สึกมันไปต่อได้อะอืมแล้วมันมันมันยังมีคนที่ยังไม่หมดหวังกับเราอยู่อีกเยอะแล้วเราได้มารู้จักคนเหล่านี้มากขึ้นอ่ะ อืมเรารู้สึกว่าเอาวะงั้นเดี๋ยวลองลองดูเรามาต่อเทียนกัน เรามาต่อไปเรื่อยๆดิลองสู้ความมืดดูกันสักตั้งดิว่าจะทำได้ไหมอืม ไม่มีนะหมิวว่าไม่มี ถามว่าทำงานง่ายขึ้นไหมหมิวว่าไม่เพราะอย่างที่บอกไปว่าแต่ละคนมันจะมีคนที่เชฟมาแล้วว่าเป็นดาราก็คือเป็นดาราดารามันก็แค่สวยมันก็ ก็ทำงานแบบนี้ไปสิมันยังมีอยู่คนที่คิดว่า ก็แค่สวยอะไม่มีสมองหรอกอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้หรอกก็แค่ ก็แค่สวยไปวันๆอะไรเงี้ยมันยังมีคนแบบนี้อยู่แต่ถามว่าเดี๋ยวนี้โลกมันหมุนไปเยอะแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตคนเรามันมีหลายมิติอืมหมิวก็มีหลายมิติหมิวรู้สึกว่าหมิวไม่ดูถูกสติปัญญาตัวเอง เราพัฒนาตัวเองมาโดยตลอดแล้วเราค่อนข้างมั่นใจในในทักษะในความสามารถในความรู้ของเราใน skill ของเรา ว่าเรามีเรามีความสามารถอะไรได้บ้างแล้วความสามารถเนี้ย เราเอาไปใช้ประโยชน์ให้กับใครได้บ้างให้กับตัวเองได้ไหมให้กับคนอื่นได้ไหมให้กับสังคมได้ไหมซึ่งเรารู้สึกว่าเราทำได้หมิวอาจจะไม่ได้เป็นนักวิชาการที่ฉลาดขนาดนั้น แต่หมิวรู้แต่หมิวรู้วิธีการพูดหมิวทำพิธีกรมาก่อนหมิวรู้วิธีการที่จะเอาความรู้ที่เราเคยเรียนมามาสื่อสารให้กับคนหมิวสามารถเรียกร้องในสิ่งที่เรารู้ให้กับคนที่เขาไม่รู้ได้ อืม เราเรามี skill ตรงนี้ skill ตรงนี้เราสามารถเอามาใช้เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้เพราะฉะนั้นหมิวจะใช้ คุณว่า คุณว่าสมัยนี้นักการเมือง <laughs> คุณว่าสมัยนี้นักการเมืองมีทักษะการแสดงไหมล่ะ ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินละกันค่ะหมิวว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนไม่ได้โง่อืมทุกคน รู้ คนที่มองว่าประชาชนโง่นั่นคือนักการเมืองที่โง่ อืม คนที่ไม่ให้เกียรติประชาชนประชาชนจะรู้เองทุกวันนี้หมิวว่า ใครเป็นยังไงประชาชนรู้เพียงแต่เขาพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง แปดปีที่ผ่านมาหมิวว่าเขารู้แล้วว่าใครเป็นยังไงหมิวว่า มันใช้เวลาพิสูจน์มามากพอแล้วว่า เขาจะมีมุมมองกับ คนคนหนึ่งหรือว่าองค์กรองค์กรหนึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้เยอะมาก เราสามารถเดินเข้าไปช้อปปิ้งข้อมูลเองได้ไม่ต้องรอให้เขาป้อนเข้ามาอีกแล้วเราทุกคนเป็นสื่อได้ ไม่ใช่เด็กรุ่นเราที่ต้องรอรับอย่างเดียวแล้วอะอืม เพราะฉะนั้น ทุกคนไม่ได้โง่อีกต่อไปแล้ว อืม โดยตัวหมิวเองมีสองประเด็นถ้าเกิดว่าได้เป็นแล้วอะนะคะจะอยากผลักดันประเด็นแรกคือเรื่องของการเข้าถึงระบบสาธารณสุขในเรื่องของการรักษาเรื่อง mental health เรื่องของโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคอะไรเงี้ยคือตอนนี้เรื่องของสุขภาพกายอ่ะมันมีคนจัดการแล้วแต่เรื่องของสุขภาพใจอ่ะทุกวันนี้คนในในในสังคมมีความเครียดเยอะมากแล้วเป็นเป็นโรคนี้เยอะมากแต่ว่ายังไม่ได้รับการเข้าถึงการรักษาที่มันควรที่จะต้องได้รับอ่ะเออหนึ่งคือค่ารักษาแพงมาก สองคือความเข้าใจนิยามในเรื่องของการเข้าหาจิตแพทย์ยังเป็นเรื่องที่ มีความเนกาทีฟอยู่อืมเราอยากผลักดันเรื่องนี้สองคือ เรื่องของกฎหมายที่ที่บอกคือกฎหมายเรื่องของการสะกดรอย เพราะว่าหนึ่งเคยโดนมาเหมือนกัน <laughs> เออเราเข้าใจว่าแบบในวันหนึ่งที่เราโดนตามเข้าห้องน้ำแล้วเราไม่มีหลักฐานอะ แล้วสุดท้ายแล้วเราแจ้งความไม่ได้เพราะว่าเราเราแค่ไม่มีหลักฐานว่าเขายกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแค่เดินตามมันคือการคุกคามแล้วอะ แล้วไม่นับเรื่องของคนที่โดนมายืนมองหน้าบ้าน โดนขับรถตามหรืออะไรเงี้ยหมิวเคยโดนแม้กระทั่งถ่ายรูปอะแอบถ่ายรูปว่าเนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้แบบทำอะไรอยู่หรออะไรเงี้ย ซึ่งหมิวโดนจนหมิวจิตแข็งแล้วอะเข้าใจปะ คือถ้าเกิดหมิวหันไปแล้วหมิวเจอคือหมิวจะสามารถเดินไปสาวมันได้แต่ผู้หญิงหลายๆคนไม่ได้เป็นแบบนั้นผู้หญิงหลายๆคนชีวิตพังเพราะต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยโดยที่ไม่สามารถแจ้งความได้เพราะไม่มีหลักฐานแล้วเขาพังไปหมดเลยอะทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจที่ต้องมานั่งระแวงตลอดเวลาเลยหมิวรู้สึกว่าถ้า เราผลักดันเรื่องนี้ได้หนึ่งคือมันสร้างความปลอดภัยกับสังคมเราได้มากขึ้นสองคือจะไม่มีเหยื่อของการถูกคุกคามไม่ว่าจากใครก็ตามแล้วอ่ะ
สุดท้ายครับมองปลายทางของการทำการเมืองยังไง
หมิวไม่มีปลายทางค่ะอย่างที่หมิวบอกว่าทุกครั้งหมิวทำงานหมิวตั้งใจเต็มที่กับมันในขณะปัจจุบันโดยตลอดทุกวันนี้ จุดมุ่งหมายของหมิวคือหมิวจะทำไงก็ได้ให้หมิวได้เข้าไปอยู่ในสภาให้หมิวได้ไปทำงานให้ประชาชนก่อนตอนนี้หมิว work แค่เรื่องนี้อันนี้คือสิ่งที่หมิวทำได้เพราะฉะนั้นปลายทางยังไม่มีแล้วหมิวอยากรู้ว่า ถ้าเราเข้าไปแล้วอะเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงได้ไหมเราตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นปลายทางเรายังไม่มีทำตรงนี้ให้เต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวผลมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ขอบคุณที่ออกมาอืม ขอบคุณที่มึงออกมาถึงแม้ว่ามันจะทำชีวิตมึงเป๋ไปปีสองปีแต่ว่าขอบคุณที่มึงออกมา เพราะว่าถ้ามึงไม่ออก เทียนเล่มนั้นมันก็จะไม่ถูกจุดต่อก็จะไม่มีเทียนเล่มต่อๆไป ถึงแม้ว่าชีวิตมันจะเป๋ไปเป๋มาสองปีนี้ไม่เป็นไร ปีนี้เอาใหม่ปีนี้มึงจะมีชีวิตที่ดี <laughs> มึงจะมีเส้นทางใหม่แล้วหมิวเชื่อว่าเจตนาที่หมิวทำ มันจะทำให้มีคนรักหมิวและสนับสนุนหมิว แล้วหมิวเชื่อว่าสิ่งที่หมิวทำมันจะสร้างอะไรดีๆ ให้กับ สังคมนี้ เพราะฉะนั้น ขอบคุณที่ออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเราไม่ยอมแพ้จนถึงวันนี้ ยังไม่ตาย